ครับ สวัสดีครับ วันนี้ไฮโลช่างธงจะมาแนะนำจานคู่สูงต่ำนะครับ
เขาไปได้บ้าน
จะมารีวิวให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกัน จานคู่สูงต่ำเนี่ย งานดีๆ นี่นะครับ เราต่ำดูนะครับ ครับ เก้าต่ำไหมครับเก้าสิบต่ำมาครับฝั่งสูงบ้าง ฝั่งสูงนะครับ ไปที่ฝั่งสูงครับ นี่ครับ งานดีๆครับ จากช่างธงครับ สุดยอดไหมครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ
เออ
แล้วทิ้งเบอร์โทรไว้ให้หน้า ช่องนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ เป็นไงครับ แล้วก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ งานดีๆจากช่างธงนะครับไฮโล ใครสนใจฝาก ติดตามด้วยนะครับ โทรมาเบอร์นี้นะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ครับ สวัสดีครับ